นักวิเคราะห์ เชื่อว่านะครับ Cardano เนี่ยจะดีดกลับมา 50% ถ้าตลาด bullish แล้ว มีอะไรพิสูจน์นะครับที่ Cardano จะกลับมาถึงแม้ว่า Cardano เป็นเหรียญที่ฟื้นตัวช้าที่สุด เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก Cardano วันนี้นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ อยากที่จะให้ ADA เนี่ยฟื้นกลับมาถึง 50% 50% นะครับ ก็คือ comeback มาที่ 1.20 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่า เนื่องจากในช่วงที่ เดือนพฤศจิกายนนะครับ Cardano หรือ ADA เนี่ยได้ออกจากกระดานของ Ethereum ทำให้ราคาเนี่ย ตั้งรับนะครับที่ประมาณ2ดอลลาร์ไม่ไหว แต่ตอนนี้นะครับเราก็เห็นแล้วตั้งแต่ ช่วงที่เป็นขาลงของคริปโตที่ผ่านมา ราคานะครับเคยต่ำไปกว่า1ดอลลาร์ และนี่เองนะครับเป็นเหตุที่ทำให้นักวิเคราะห์เป็นห่วงนะครับและคิดว่า Cardano จะกลับมาได้แน่ ฉะนั้นสิ่งที่ Cardano จะกลับมาได้ นะครับสาเหตุอย่างแรกคือ Cardano ตอนนี้มียอด การทำธุรกรรมบนเครือข่ายทะลุ30ล้านรายการ หลังจากนะครับเครือข่ายยอดทำธุรกรรมเฉลี่ยพุ่งวันละ แตะระดับนะครับ30ล้านรายการเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือมีคนเข้ามาทำธุรกรรมอย่างน้อยประมาณ 150,000ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Cardano มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเครือข่ายได้ปรับเพิ่มขึ้นสูงแตะระดับพันสัญญาณด้วยนะครับ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่ IOG นะครับผู้พัฒนาเบื้องหลังของ Cardano ได้ประกาศอัปเดตพารามิเตอร์ใหม่ช่วยปรับขนาดบล็อกนะครับของ Cardano ให้บล็อกเชนของมันมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นหรือมีความจุมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ประมาณ 8 KB ขนาดบล็อกโดยรวมเพิ่มขึ้นเป็น 80 KB ด้วยการอัปเดตนี้จำนวนธุรกรรมบนเครือข่ายนะครับจึงเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยนับตั้งแต่การประกาศเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ Cardano มีธุรกรรมเพิ่มขึ้นกว่า 895,000 รายการเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับในด้านเทคนิคหรือด้านราคาเนี่ย ADA เนี่ยเคย ไปถึง3ดอลลาร์ในกระดาน Binance นะครับ ฉะนั้นในรอบ เนี้ยนะครับประมาณ 6 เดือนด้วยกัน Cardano ถึงจุดต่ำสุดนะครับและกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว ฉะนั้น Cardano นะครับเมื่อราคาต่ำที่สุดเนี่ย มันกลับไซด์เวย์อยู่นานอยู่ที่ราคาที่ 0.9 หรือ 1.10 ดอลลาร์ นะครับ ฉะนั้นนักวิเคราะห์หลายคน นะครับบอกว่าเอางี้แล้วกัน ADA หรือ Cardano เนี่ย ขอให้มัน bullish แต่มันจะ bullish ได้นะครับมันต้องฟื้นกลับมาที่ราคา 1.55 ถึง 1.65 ดอลลาร์ ซึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์เอาไว้แต่ส่วนสำหรับช่องเราอ่ะจริงๆอ่ะควรจะ 1.8 ดอลลาร์ถึงจะกลับตัวได้อย่างแท้จริงที่จะขึ้นไปถึง 2 ดอลลาร์ แต่นักวิเคราะห์บางท่านก็บอกเอาละเอา 1.2 ก็พอนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้หวังอะไรมากนะครับเพราะว่าสโลแกนของ ชาวอีสานบอก เล่นช้าๆนะครับได้พระได้งามนะครับเราศีลเสมอตัวนะครับคือว่าเราเนี่ย ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหน และความช้าหรือชัวร์เนี่ย ไม่รู้ว่าในโลกของ คริปโตเคอเรนซีในโลกของบล็อกเชนในโลกของเทคโนโลยีเนี่ย มันจะรอ ADA หรือ Cardano ได้ไหม ฉะนั้น เหรียญนี้ต้องกาวเยอะๆนะครับ กาวจนถึง2ดอลลาร์เลย ถ้า Bitcoin เนี่ยมัน bullish นะครับและรอบนี้ผมคิดว่า Bitcoin น่าจะอยู่ที่ 75,000 ถึง 80,000 ดอลลาร์อาจจะไม่ถึงแสน นะครับเพราะว่า มันเป็นตามไปเป็นรอบของมันผมนับจากปีที่แล้วนะครับที่เพิ่มทีละ 5,000 ดอลลาร์ นะครับยกเว้นว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรพิเศษ เอาแหละนะครับ Bitcoin เนี่ย มันจะทำให้ Cardano หรือ ADA เนี่ยฟื้น ถ้า Bitcoin bullish ที่สุด Cardano จะ bullish ตามหรือเปล่า และ bullish เนี่ยสามารถให้เกิน2ดอลลาร์ได้หรือไม่ นะครับนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า Cardano เนี่ยมันเอกเทศนะครับมันไม่ตามอะไรเลยเห็นไหมครับราคาตัวอื่นฟื้นมันไม่ฟื้น แต่พอทีราคาตัวอื่นลงมันดันฟื้น ฉะนั้น ผมต้องบอกแล้วครับว่าตอนนี้ ADA หรือ Cardano ถ้าราคาจะพุ่งจริงต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพึ่ง Bitcoin เนี่ยยากแล้วนะครับต้องกระตุ้นตัวเองนะครับให้ เสร็จโดยไว DApp ให้ดีและเสถียรนะครับไม่งั้นจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกและการเปรียบเทียบและตัวเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ Cardano จะกลับฟื้นขึ้นมาที่ 2 ดอลลาร์ได้หรือเปล่าในรอบที่ Bitcoin bullish ครั้งนี้ ถ้าทำได้กด 1 ทำไม่ได้กด 2 แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม ADA ด้วย ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ และเรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับในการสร้างรายได้นะครับ ด้วยการดูวิดีโอ แพลตฟอร์มนะครับ โดยรวมจะเหมือน TikTok เลย แต่ความพิเศษของมันคือสามารถสร้างรายได้ด้วยจากการเก็บชั่วโมงดูวิดีโอ และเหรียญนะครับที่คุณจะได้คือ Penguin Stock เพราะแพลตฟอร์มมันชื่อ Penguin และเหรียญที่คุณได้นะครับ ก็จะเทียบเป็นเงิน ฉะนั้นเหรียญตัวนี้นะครับ เปรียบเสมือนเงินสกุลในแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ มีการจดทะเบียนบน Binace นะครับ ไม่มีชิ่ง ไม่มีหายนะครับ เพียงแต่คุณทำหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และเราก็หวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ